สวัสดีครับ วันนี้เป็น Day สิบหก วันที่ สิบหก ของการเดินทางของเรานะครับ เราเข้าสู่ครึ่งหลังของการเดินทางของเรากันแล้วนะครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Fussen นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มาจากเขตโอเบอร์บาเยิร์นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ กามิสปาเทนเคอร์เชน โอเบอร์อัมเมอร์เกาแล้วก็ Fussen นะครับ ที่เราได้เที่ยวกันเมื่อวานนี้ วันนี้เราก็จะเดินทางไกลนะครับ เดินทางไกลก็คือเส้นสีแดงๆนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้ตั๋ว Bayern Ticket นะครับ ขึ้นรถไฟจากเมือง Fussen ไป change ครั้งที่หนึ่ง ที่เมืองมิวนิก มิวนิกเราก็จะไปเมืองที่ชื่อว่า Berchtesgaden นะครับ Berchtesgaden โดย จากมิวนิกก็ต้องไป change ที่ไฟลัสซิ่งก่อน Berchtesgaden นี่อาจจะเขียนผิดนิดนึงต้องไม่มี R นะครับ อีกเนี่ย ความพิเศษนิดนึงก็คือว่าเราจะต้องนั่งรถไฟ ที่มีสัญลักษณ์ตัวย่อว่า M ย่อมาจากเมริเดียนนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟมาจากเมืองซาวซาวเบิร์ก นะครับ ก็รถไฟขบวนสีน้ำเงินเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้นั่งไป Salzburg นะครับ เพราะเราจะมาชแวบที่เมือง Berchtesgaden ก่อน ต้องมา change รถไฟ ทุกรอบเลยที่เมืองไฟลัสซิ่งนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ปักหมุดเอาไว้นะครับ เป็นรถไฟท้องถิ่นของ Berchtesgaden ที่เรียกว่าชื่อตัวย่อว่า บี แอล บี Berchtesgaden Landbahn นะครับ ก็ เพื่อที่จะมาต่อที่เมืองนี้
สรุปแล้วจาก Fussen กว่าจะมาถึง Berchtesgaden เนี่ย ต้องต่อกี่ต่อ
สามต่อ
รถไฟทั้งหมดเลย
ใช่แล้ว
ใช้เวลากี่ชั่วโมงจาก Fussen มาถึง Berchtesgaden เนี่ย
ก็ประมาณห้าชั่วโมง รวมรวมเวลารอรถด้วย ที่ค้นหารถสายรถไฟเขาก็บอกหมดว่าขึ้นแพลตฟอร์มไหนลงแพลตฟอร์มไหนอย่างเงี้ยไม่ไม่หลงหรอก มาถึง Berchtesgaden ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปโลภมากไปเที่ยว หมู่บ้าน Ramsau แล้วก็โลภมากไปทะเลสาบ Hintersee ด้วยนะครับ
เอ๊ะแล้ววันนี้เราใช้ตั๋วรถไฟอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ที่บอกไปตอนแรกก็คือตั๋ว Bayern Ticket เดี๋ยวต้องบอกนิดนึง Bayern Ticket เนี่ยเราจะเริ่มในวันธรรมดาคือจันทร์ถึงศุกร์เราจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงตีสามของวันถัดไป ต้องยอมเสียค่ารถบัสท้องถิ่นจากที่พักของเราก็คือหมุดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เราอยู่โซนที่เรียกว่าชวานเกานะครับ อันนี้คือตรงนี้คือตัวเมือง Fussen เราไม่ได้อยู่เมือง Fussen ก็จากโรงแรมนะครับ เดินมาขึ้นรถบัสตรงนี้ แล้วก็ไปที่สถานีรถไฟ Fussen Bahnhof นี่คือสาย เจ็ดสิบแปด ค่ารถก็ประมาณ สอง จุดคนละ สองจุดหนึ่ง ยูโร คือโรงแรมในเขตโอเบอร์บาเยิร์นทั้งหมดก็จะต้องมี guest card ให้กับคนที่มาพัก นะครับ ซึ่งกามิสปาเทนกับโอเบอร์ก็มี guest card แต่นี้เรายังไม่ได้ถามคนเลย แต่ส่วนใหญ่ guest card ก็จะต้องคืนให้กับโรงแรมตอนที่เรา check out นะครับฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจเราจะใช้ได้หรือเปล่า เราก็ตั้งเอาไว้ว่าเราก็ยอมจ่ายค่ารถ รถเมล์ไป Bayern Ticket เริ่มใช้ได้ปุ๊บเราก็ไปเลย คือสถานีรถไฟมิวนิกฮับบานฮอฟนะครับ เราเคยให้ดู ผังของสถานีรถไฟสักนิดนึงนะครับนี่คือรางรถไฟทั้งหมดเลยสีสีเทานี้นะครับแล้วก็จะมาลงรางใดรางหนึ่งในนี้แล้วก็ที่เราที่ต้องทำก็คือก็เพียงแค่ว่าเดินไปตามรางเป้าหมาย ที่เขาบอกเอาไว้เท่านั้นเองคือตอนแรกที่ยังไม่เคยเห็นผังเนี่ยนึกว่าจะยากเพราะว่าเรามีประสบการณ์กับสถานีของญี่ปุ่นก็คือโตเกียวเอยโอซาก้าเอยมันหลงนะครับแต่อันนี้มันไม่ไม่ดูจากผังแล้วไม่น่าจะหลงเลยนะคือส่วนขายตั๋วส่วนอะไรเนี่ยก็อยู่ จัดไปอยู่ข้างนอกหมดเลยฉะนั้นแค่นี้ก็ไม่น่าจะหลงอยู่แล้วผังของสถานีรถไฟไฟแลสซิ่งนะครับซึ่งเราจะนั่งยี่ห้อ M คือ Meridian จากมิวนิกเนี่ยมามา change เป็นยี่ห้อ บี แอล บี ที่สถานีนี้นะครับก็เอาผังมาลงเพราะว่ามีเวลาต่อรถอยู่ประมาณสักไม่สักเก้านาทีเองมั้งนะครับเราก็กังวลว่าเราจะรีบวิ่งทันหรือเปล่าเพราะเรามีกระเป๋าถ้าเกิดดูจากตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทันอยู่ตรงจุดนี้ก็คือ เดินลงใต้ดินแล้วก็ไปโผล่ตามรางต่างๆนะครับตอนนี้เขาก็มีทิศอยู่ว่าไป Salzburg ก็รถไฟก็จะต้องวิ่งทิศนี้แต่เราไม่ได้ไป Salzburg นะรถไฟก็ต้องวิ่งไปทิศนี้
สรุปว่า พอเราจะออกจาก Fussen ปุ๊บต่อหลายต่อมากเลยกว่าจะมาถึงเนี่ยห้าชั่วโมงเนี่ยกว่ามาถึงตรงนี้สมมติสมมุติว่าเรามาถึงตรงนี้ละ เราจะทำยังไงต่อ
ก็มาถึงเมือง Berchtesgaden แล้วนะครับวันนี้เรายังไม่ได้ค่อยได้เที่ยวในเมืองนี้เท่าไหร่นะครับเพราะเราจะโลภมากไป Ramsau กับ Hintersee กันก่อนนะครับก็แต่เราจะเอาของไปเก็บที่ที่พักของเราก่อนก็คือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะรีบมาขึ้นรถบัสเพื่อไป Hintersee กันก่อนคือ Hintersee กับ Ramsau เนี่ยก็ไปทางเดียวกันรถสายเดียวกันแผนผังของเขต Berchtesgaden ทั้งหมดนะครับทางจุดนี้คือสถานีรถไฟของ Berchtesgaden ที่ที่เราลงมานะครับแล้วข้างล่างเนี่ยคือที่เราจะมาวันพรุ่งนี้ทะเลสาบโคนิกซีที่เราจะมาล่องเรือกันนะครับแต่ว่าวันนี้เราเหลือเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นเพราะว่ากว่าเราจะมาถึงก็น่าจะบ่ายสาม แล้วนะครับก็ไม่มีเวลาไปที่นี่หรอกเราก็จะมาวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้ววันนี้เราก็มีเวลาเหลือนิดหน่อยนะครับก่อนที่รถรอบสุดท้าย จะหมดประมาณหกโมงกว่าฉะนั้นเราก็โลภมากไป Hintersee คือตรงนี้ก่อนเนี่ย Berchtesgaden อยู่ตรงนี้สถานีรถไฟนะครับแล้วก็ทะเลสาบ Hintersee คือตรงนี้ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็หมู่บ้าน Ramsau ตรงนี้ นั่งรถบัสสายแปดสี่หก นะครับไปลงตรงจุดนี้กันก่อน Hintersee ซึ่งเรามีเวลาในการเดินชมตรงนี้ประมาณชั่วโมงนิดๆแล้วหลังจากนั้นแล้วก็แปดสี่หกเหมือนเดิมมาที่หมู่บ้าน Ramsau นะครับหมู่บ้าน Ramsau ก็เป็นหมู่บ้านที่มีความสวยงามมากดูเป็นชนบท นะครับแล้วก็มีมีโบสถ์ที่ โดดเด่นอยู่ เป็นจุดสังเกตเห็นได้นะครับก็มาเดินมีเวลาเดินตรงนี้อีกชั่วโมงกว่าคือ Hintersee นะครับ Hintersee ก็จุดจอดรถบัสตรงนี้ก็ขากลับก็ขึ้นจุดเดียวกันดาวเทียมเห็นไหมครับมีโรงแรมอยู่ตรงจุดนี้ด้วยน่าจะเป็นรีสอร์ทพักผ่อนส่วนตัว ก็เป็นหมู่บ้าน Ramsau นะครับ ก็มีโบสถ์เซนต์เซบาสเตียนเอออันนี้ไออันแรกอ่านไม่ออกนะครับ เซนต์เซบาสเตียนเป็นจุดเด่นเลย เพราะว่าใกล้ๆนั้นก็จะมีป้ายรถเมล์ที่เราทั้งขึ้นและลงตรงจุดนี้ อยู่ใกล้ๆกันนะครับทำให้เราหายห่วงว่าเราจะมีรถกลับบ้านแน่นอน เตรียมของหมู่บ้าน Ramsau นะครับ ดูแล้วก็น่ามาเดินเล่นอยู่ ขากลับนะครับ นั่งบัส แปดสี่หก เหมือนเดิมก็กลับมาที่ Berchtesgaden Bahnhof นะครับ เราก็จะไปเดินแถวๆนี้แหละ แล้วก็ช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยข้างล่างนี้เราจะ mark พยายาม mark ซูเปอร์มาร์เก็ตของทุกเมืองนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งเสบียงที่สำคัญที่สุดของเรา วันนี้ก็จบนะครับ Day สิบหก